เรื่อง ไซปอหยี บทที่สามสิบห้า ครั้นวันรุ่งขึ้นพอได้เวลา นางปึงสีอานหยินก็ขอร้องให้อึงตีหูชำระความต่อไปอีก อึงตีหูได้พยายามพูดจาไกลเกลี่ยเช่นวันก่อน หนักเข้านางปึงสีอานหยินรู้สึกโกรธขึ้นมาจึงพูดด้วยเสียงอันดังว่า นี่ท่านตีหูกินสินบนของสามีข้าพเจ้าหรือประการใด เพราะสังเกตดูเห็นท่วงทีออกจะพูดจาเข้าข้างสามีข้าพเจ้าฝ่ายเดียว ดูมิเป็นการสมควรยิ่งนัก อึงตีหูจึงว่าขออานหยินอย่าเข้าใจผิด เพราะเราเห็นว่าเป็นสามีภรรยากัน ก็มิควรเอาความกันให้ถึงแตกหักลงไปข้างหนึ่ง สู้อยู่กินด้วยกันหาความสุขสืบไปไม่ดีกว่าหรือ นางปึงสีอานหยินจึงพูดว่า สามีของข้าพเจ้าฆ่าบุตรสาวตายไปคนหนึ่งแล้วจะอยู่กินด้วยกันสืบไปประการใดได้ ถ้าท่านตีหูไม่ชำระความเรื่องนี้ให้แตกหัก ข้าพเจ้าจะทำเรื่องราวเข้าไปฟ้องร้องในเมืองหลวง อึงตีหูได้ฟังก็รู้สึกโกรธขึ้นมาบ้างจึงว่า ถ้าเช่นนั้นก็ตามใจเถิดเราหากลัวเกรงไม่ เพราะอานหยินเป็นใจกับลูกสาวให้รักใคร่กับคนใช้ มีอย่างมีธรรมเนียมที่ไหนบ้าง ว่าแล้วก็ลุกขึ้นเดินหนีเข้าไปข้างใน และสั่งให้นักการขับไล่นางปึงสีอานหยินให้ออกไปเสียให้พ้นจากที่ว่าการโดยเร็ว นางปึงสีอานหยินถูกขับไล่ก็ยิ่งเพิ่มความโกรธหนักขึ้น จึงร้องด้วยเสียงอันดังว่า ดีแล้วท่านเจ้าเมืองกินสินบนเราจะไปฟ้องร้องให้ถูกถอดเสียให้จงได้ อึงตีหูได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกทั้งโกรธทั้งอาย และกลัวคนทั้งหลายจะเห็นจริงตามถ้อยคำของนางปึงสีอานหยิน จึงออกมายืนร้องประกาศด้วยเสียงอันดังบางว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนบ้า พูดจาพลุ่มพร่ำไม่ได้ศัพท์ และพวกนักการจงเร่งขับไล่ไปเสียให้พ้นโดยเร็ว นางปึงสีอานหยินถูกขับไล่เป็นครั้งที่สองก็รีบกลับมาบ้านด้วยความเสียใจ ร้องไห้พลางเก็บสิ่งของเงินทองรวบรวมเสร็จแล้วว่าจ้างเกวียนเล่มหนึ่งบรรทุกออกเดินทางไป ฝ่ายอึงอวนวัว ครั้นเห็นภรรยาของตนถูกขับไล่ออกจากที่ว่าการไปแล้ว จึงพูดกับอึงตีหูว่า ท่านเห็นความโหดร้ายของอีเมียข้าพเจ้าไหมเล่า ถ้าหากมันเดินทางเข้าไปฟ้องร้องในเมืองหลวงจริงๆ ท่านมิต้องได้รับความเดือดร้อนใหญ่หรือ อึงตีหูหัวเราะพลางว่า ข้าพเจ้าเชื่อว่าภรรยาของท่านคงไม่กล้าเดินทางไปถึงเมืองหลวงดอก เพราะเป็นระยะทางไกลกว่าจะไปถึงเป็นเวลาถึงห้าหกเดือน จะสามารถไปอย่างไรได้ ถึงหากว่าจะไปได้จริงๆข้าพเจ้าก็ไม่วิตก เพราะพวกขุนนางผู้ใหญ่ในเมืองหลวงล้วนแต่เป็นพวกของเรา ถ้าได้รับเรื่องราวของภรรยาท่านไว้แล้วก็คงฉีกทิ้งเสียเท่านั้น ไหนเลยจะต้องเรียกตัวข้าพเจ้าไปชำระให้เสียเวลา อึงอวนวัวได้ฟังก็ค่อยคลายความวิตก จึงนั่งสนทนากับอึงตีหูอีกสักครู่ใหญ่ๆ ก็คำนับลากลับมาบ้านของตน ทันใดนั้นมีคนใช้หลายคนเข้ามาแจ้งว่า นางปึงสีอานหยินได้เอาตัวอึ้งฮกกับนางอึ้งเนยไปขังไว้แต่วานนี้ ครั้นต่อมาเมื่อตะกี้เห็นอานหยินเก็บสิ่งของเงินทองบรรทุกเกวียนออกจากบ้านไป และพวกข้าพเจ้าไม่ทราบว่าจะไปแห่งใด เพราะถามอานหยินก็ไม่บอก พออึงอวนวัวทราบความดังนั้นก็พลันบันดาลโทสะขึ้นมาทันที พลางร้องขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า อีจัวหยินจะไปก่อเหตุหาความเดือดร้อนให้แก่กูกับอึ้งตีหูอีกเป็นแน่แล้ว ฉะนั้นจะละมันไว้ไม่ได้ จะต้องจัดการกับมันเสียก่อนจึงจะชอบ ว่าแล้วสั่งคนใช้ให้ไปไขกุญแจ เอาตัวอึ้งฮกกับนางอึ้งเนยออกมาจากห้องขัง แล้วกระซิบสั่งอึ้งฮกสองสามคำ อึ้งฮกก็ออกจากบ้านไป ต่อสักครู่อึ้งอ้วนวัวก็แต่งตัวอย่างรัดกุม มีผ้าโพกศีรษะประดุจนายโจร มือถือขวานใหญ่รีบขับม้าออกจากบ้านตามอึ้งฮกไปบ้าง ครั้นถึงทางที่นัดกันไว้ก็พบอึ้งฮกพาพวกนักเลงหัวไม้ ถืออาวุธต่างๆครบมือ ขี่ม้ามายืนรออยู่สิบห้าคน เมื่อต่างฝ่ายพูดจาตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อึงอวนวัวก็นับเงินแจกพวกนักเลงหัวไม้เหล่านั้นคนละห้าตำลึง เพื่อเป็นสินน้ำใจก่อน แล้วอึงอวนวัวก็ขับม้านำหน้าออกเดินทางไปโดยรีบร้อน ครั้นถึงทางใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในป่าชายแดนเมืองโลจิว อึงอวนวัวคะเนว่านางปึงสีอานหยินภรรยาของตน จะต้องใช้เกวียนเดินทางผ่านไปทางนั้น ก็สั่งให้พวกหัวไม้แยกกันซุ่มอยู่สองข้างทาง รออยู่ประมาณสักสามสี่ชั่วโมง ก็เห็นเกวียนเล่มหนึ่งกำลังมาแต่ไกล พอเกวียนนั้นเข้ามาไกล จึงรู้แน่ว่าใช่เกวียนของนางปึงสีอานหยินนั่งอยู่ข้างใน ทันใดอึงอวนวัวก็ให้พวกนักเลงหัวไม้ ตรูกันสกัดหน้าและล้อมเกวียนนั้นไว้โดยรอบ คนขับเกวียนสำคัญว่าเป็นโจรผู้ร้ายก็จำต้องหยุดอยู่ พวกหัวไม้ก็เข้ากลุ่มรุมกัน ฉุดกระชากลากตัวคนขับเกวียนกับนางปึงสีอานหยินลงมา อึงอวนวัวเงื้อขวานพลางร้องตวาดด้วยเสียงอันดังว่าอีจัวหยิน น้ำใจของมึงโหดร้ายแก่กูเพียงใด กูก็จักต้องทำแก่มึงเพียงนั้นบ้าง ฉะนั้นวันนี้เป็นวันตายของมึงแล้ว มึงอย่าอยู่เป็นคนให้หนักแผ่นดินสืบไปเลย เพราะว่าขาดคำก็ขยับขวาน ตั้งใจจะผ่าศีรษะนางปึงสีอานหยินให้แหลกออกเป็นสองซีก แต่ทันใดนั้นก็มีลูกเกาทันแล่นหวือมาปักอยู่ที่ข้อมือ อึงอวนวัวรู้สึกเจ็บปล่อยขวานร่วงหล่นลงยังพื้นดิน แล้วบอกให้อึงฮกเอาขวานนั้นผ่าศีรษะนางปึงสีอานหยินเสียให้ตาย พออึงฮกก้มลงจะหยิบขวาน ก็มีลูกเกาทันแล่นมาปักอยู่ที่ข้อมืออีก อึงฮกรู้สึกเจ็บก็ร้องครวญครางพลางสะบัดมืออยู่เร่าๆ อึงอวนวัวก็ยังไม่สิ้นมานะ คิดจะฆ่าภรรยาของตัวเสียให้จงได้ จึงสั่งให้พวกหัวไม้ช่วยกันฉุดลากกระชากตัวนางปึงสีอานหยิน กับคนขับเกวียนเข้าไปในป่า ทันใดนั้นก็มีลูกเกาทันแล่นมาถูกพวกนักเลงหัวไม้ล้มลงทีละคน เหลืออยู่อีกห้าคนเห็นเช่นนั้นก็มีความตกใจ ต่างปล่อยนางปึงสีอานหยินกับคนขับเกวียน รุดหนีเข้าป่าไป เหตุที่มีลูกเกาทันแล่นมาถูกอึงอวนวัวอึงหก และพวกนักเลงหัวไม้เหล่านั้น ก็เนื่องด้วยตั้งแต่นางไซปอหยี นำกองทหารกับพวกของจิวบุญเหลงข้ามแม่น้ำแล้ว ก็เดินทางมาตั้งค่ายพักอยู่ที่ชายแดนเมืองโลจิว และขณะนั้นนางไซปอหยีได้ขี่ม้าออกจากค่ายมาเที่ยวตรวจดูลู่ทางที่จะเดินต่อไป เผอิญมองเห็นอึงอวนวัวกำลังให้พวกนักเลงหัวไม้ ตรูกันเข้าสกัดหน้าล้อมเกวียนไว้โดยรอบ และเห็นจะทำร้ายนางปึงสีอานหยินจึงลอบยิงเกาทันออกมาถูกอึงอวนวัวกับอึงฮก และพวกนักเลงหัวไม้ดังกล่าวแล้ว ครั้นแล้วนางไซปอหยีก็ขับม้ารุดตรงมายังที่เกิดเหตุ ส่งเสียงตวาดประดุจฟ้าลั่นว่า ไอ้พวกนี้มึงอย่าคิดอ่านหนีกูเสียให้ยากเลย ซึ่งพวกมึงทำความชั่วสิ่งไรไว้กูเห็นประจักษ์แก่ตาหมดสิ้นแล้ว ฉะนั้นจงเร่งมาให้กูจับมัดเสียแต่โดยดีเถิด อึงอวนวัวกับอึงฮกและพวกนักเลงหัวไม้เหล่านั้น ได้เห็นรูปร่างนางไซปอหยีสูงใหญ่และหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวแต่งตัวเป็นชายมาตวาดเอาดังนั้น ต่างคนสำคัญว่าเป็นปีศาจป่า ก็พากันมีความกลัวจนตัวสั่น พลางคุกเข่าลงคำนับร้องขอชีวิตอย่างเสียงเอ็ดอึง นางไซปอหยีจึงลงจากหลังม้าตรงเข้าจับตัวอึ้งอ้วนวัวกับอึ้งฮกและพวกนักเลงหัวไม้เหล่านั้นผูกมัดรวมกันไว้ แล้วเห็นนางปึงสีอานหยินกำลังหมอบเอามือปิดหน้านิ่งอยู่ด้วยกลัวนางไซปอหยี จึงตรงเข้าไปพยุงให้ลุกขึ้น พลางบอกว่าไม่ต้องกลัวเราดอก เรามาช่วยชีวิตของท่านไว้แล้ว บอกแล้วชี้มือให้ดูคนที่ถูกมัดไว้นั้น และถามนางปึงสีอานหยินกับคนขับเกวียนว่า ไอ้ผู้ร้ายอีกห้าคนหนีไปข้างไหน นางปึงสีอานหยินกับคนขับเกวียน รู้ว่านางไซปอหยีมาช่วยชีวิตของตนไว้ก็ค่อยคลายความกลัวกลับมีความดีใจ พลางยกมือขึ้นชี้ทางที่คนร้ายทั้งห้าคนวิ่งหนีไป นางไซปอหยีจึงให้คนขับเกวียน หยิบเอาขวานใหญ่ของอึงอ้วนวัวมาถือ และสั่งให้เฝ้าพวกคนร้ายที่จับมัดไว้ให้ดี ถ้าใครดิ้นรนคิดจะหนีก็ให้เอาขวานผ่าศีรษะเลยทีเดียว นางไซปอหยีสั่งแล้วก็ควบม้าตามเข้าไปในป่า พักเดียวก็ทันพวกนักเลงหัวไม้ทั้งห้าคน นางไซปอหยีจึงร้องตวาดว่า พวกมึงอย่าหนีกูเสียให้ยากเลย พอพวกนักเลงหัวไม้เหลียวหน้าเห็นนางไซปอหยี ก็ต่างคนสะดุ้งหวาดกลัว จนรู้สึกจะก้าวเท้าวิ่งหนีต่อไปอีกไม่ได้จึงวิ่งล้มลุกคลุกคลานไปตามๆกัน นางไซปอหยีเห็นเช่นนั้นก็ลงจากหลังม้าตรงเข้าจับไว้ได้ทุกคน แล้วขึ้นม้าควบขับลากเอาคนเหล่านั้นให้วิ่งถูลู่ถูกลางมา ครั้นถึงที่เกิดเหตุก็ให้นางปึงสีอานหยินนั่งอยู่ที่อันสมควร แล้วถามถึงชื่อแซ่และตำบลบ้านที่อยู่ตลอดจนสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้น นางปึงสีอานหยินก็บอกชื่อแซ่และบ้านที่อยู่ของตน และเล่าสาเหตุที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนปลายให้ฟังทุกประการ นางไซปอหยีได้ทราบดังนั้นก็หันมาถามอึงอวนวัวว่า ท่านฆ่าบุตรสาวของท่านแล้ว ยังจะคิดฆ่าภรรยาอีกกันนั้นหรือ อึงอวนวัวจนแก่ถ้อยคำก็ก้มหน้านิ่งไม่โต้ตอบว่าอะไร นางไซปอหยีจึงถามนางปึงสีอานหยินสืบไปอีกว่า งวนเสงคนใช้ซึ่งว่ารอดตายแล้วหนีไปได้นั้นรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร นางปึงสีอานหยินตอบว่างวนเสงนั้นมีรูปร่างหน้าตางดงามไม่แพ้ผู้หญิง และข้าพเจ้าได้สังเกตดูลักษณะ บอกชัดว่าสืบไปข้างหน้าเป็นคนมีบุญวาสนายิ่งนัก ว่าแล้วยังเล่าความฝันของตน ซึ่งเจ้าโถตีมาบอกว่าเป็นดาวจิวมุ้ยแชร์ให้นางไซปอหยีฟัง พอนางไซปอหยีได้แจ้งเช่นนั้นก็นั่งนิ่งอึ้งน้ำตาไหลเพราะความคิดถึงเตียวบูจงไทจือจนพูดไม่ออก นางปึงสีอานหยินเห็นเช่นนั้นก็สงสัยจึงถามว่า ท่านมีความเสียใจอะไรหรือ นางไซปอหยีมีกล้าบอกความจริงจึงแซงตอบว่า ข้าพเจ้านึกสงสารบุตรสาวและงวนเสงคนใช้ของอานหยินเป็นยิ่งนักข้าที่ได้จัดการมั่นกันไว้แล้วก็ไม่ได้อยู่กินด้วยกันซ้ำต้องตายลงข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งก็ระเหเร่ร่อนไปตกทุกข์ได้ยาก พูดแล้วก็พลันนึกโกรธแค้นอึงอ้วนวัวกับอึงหกว่า เป็นผู้ก่อเหตุให้ไทจือต้องไปลำบาก จึงตวาดเอาคนทั้งสองว่าไอ้เกาซัด กูจะต้องจัดการลงโทษมึงให้สมกับความผิดจงได้ ตวาดแล้วพูดกับนางปึงสีอานหยินว่า ไม่ต้องเข้าไปฟ้องร้องถึงเมืองหลวงให้เสียเวลาดอก เอาไว้เป็นธุระของข้าพเจ้าจะจัดแจงให้เอง ทั้งไอตีฮูนั้นมันคงกินสินบนของไอ้เฒ่าอ้วนวัวนี้เป็นแน่ ถ้าไต่สวนได้ความจริงจักต้องถอดมันออกเสียจากตำแหน่ง แล้วเลือกหาคนดีๆที่มีนิสัยซื่อสัตย์สุจริต แต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองแทนได้ถมไป การที่นางไซปอหยีพูดเช่นนี้ก็เพราะได้ตรวจดูตามบัญชีของบุญจงหวยให้มารู้อยู่แล้วว่า อึงเลงซำเจ้าเมืองโลจิวเป็นพวกขุนนางกังฉิน ถืออำนาจของนางเล่ากุยฮุย กราบทูลยุยงพระเจ้าแผ่นดินให้ทรงแต่งตั้งมา ฝ่ายนางปึงสีอานหยินกับอึงอวนวัวและคนทั้งปวงซึ่งถูกจับมัดมานั้น ได้ฟังก็ต่างมีความสงสัย ไม่รู้ว่านางไซปอหยีมียศและตำแหน่งชั้นไหน จึงได้พูดจาอวดอ้างไว้อำนาจถึงเช่นนั้น ครั้นจะออกปากซักถามหรือก็กลัวนางไซปอหยีจะดุเอา จึงได้แต่พากันนิ่งฟังอยู่ ส่วนนางปึงสีอานหยินกับคนขับเกวียน ก็ได้แต่คุกเข่าลงคำนับ แล้วกล่าวคำขอบคุณนางไซปอหยีด้วยประการต่างๆนางไซปอหยีหัวเราะพลางว่าเรื่องบุญคุณนั้นไม่ต้องพูดถึงดอก เพราะเราเป็นผู้ระงับทุกข์บำรุงสุขของคนทั่วไปทั้งแผ่นดิน นางปึงสีอานหยินกับคนทั้งปวงนั้นได้ฟังก็ยิ่งพากันนึกสงสัยหนักขึ้นแต่ไม่รู้ที่จะทำประการใด ครั้นแล้วนางไซปอหยีนางคิดอุบายได้อย่างหนึ่ง จึงเรียกลิบใบเหลงลักกองั่งกับจิ๋วบุญเหลง มากระซิบสั่งเป็นความลับ แล้วนางไซปอหยีก็คงแต่งตัว ปลอมเป็นชายราษฎรสามัญดุจเดิม รีบขึ้นม้าควบขับออกจากค่าย มุ่งตรงเข้าไปในเมืองโลจิว แล้วเลยไปถึงบ้านอึงอวนวัว แสงถามคนเฝ้าประตูว่าอึงอวนวัวกับภรรยาอยู่หรือเปล่า คนเฝ้าประตูเห็นรูปร่างและหน้าตาของนางไซปอหยีก็ตกใจกลัว ประกอบด้วยขณะนั้นเป็นเวลาค่ำจนจะมืดอยู่แล้ว คนเฝ้าประตูสำคัญว่าปีศาจมาไต่ถามจึงวิ่งหนีกลับเข้าไปในบ้านพลางร้องตะโกนเอ็ดลั่นว่า ปีศาจเองวนเสงกลับมาอีกแล้ว วันนี้ดูรูปร่างมันสูงใหญ่ผิดกว่าที่ได้เห็นเมื่อวันก่อนเป็นหลายเท่า ในตาโตเกือบเท่าไข่ห่านสะพายกระบี่เล่มใหญ่มือถือกระบองเหล็กท่าทางดุร้ายยิ่งนักหรือชะรอยมันจะโกรธแค้นท่านอ้วนวัวมันจึงมาถามหาเพื่อจะเอาชีวิตไปเสียดอกกระมัง คนในบ้านหลายคนได้ยินดังนั้นก็พากันแตกตื่นวิ่งมาดู แต่พอเห็นรูปร่างและหน้าตาของนางไซปอหยี บางก็ล้มผงะหงายบางก็วิ่งลนลานไม่รู้จะไปทางไหนเลยชนกันเองบาดเจ็บล้มลุกคลุกคลานไปก็มี บางวิ่งหนีเข้าห้องปิดประตูใส่กลอนไว้อย่างแน่นหนา นางไซปอหยีเห็นเช่นนั้นก็เดินตรงเข้าไปหยุดยืนอยู่หน้าตึกพลางร้องบอกว่า พวกเจ้าไม่ต้องกลัวเราจนเกินไปนักดอก เพราะไม่ใช่ภูตผีปีศาจหรือคนป่ามาแต่ไหน เราเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองมา หวังจะมาเยี่ยมเยียนไต่ถามทุกสุขของท่านอ้วนวัวกับอานหยิน และจะขอพักอาศัยสักคืนหนึ่งเท่านั้น ร้องบอกพลางเดินขึ้นไปนั่งอยู่บนเก้าอี้ใหญ่ในห้องรับแขกครู่หนึ่ง ก็ยังไม่เห็นมีใครออกมารับหน้านางไซปอหยีจึงบันดาลโทสะลุกขึ้นเที่ยวไล่จับคนใช้หญิงชายในบ้านได้มาเป็นหลายคน แล้วให้นั่งรวมอยู่เป็นหมู่เดียวกัน นางไซปอหยีแกล้งถามอีกว่า ท่านอ้วนวัวกับอานหยินหายไปเสียข้างไหนเล่า คนเหล่านั้นมีความกลัวก็เล่าความให้ฟังว่า ท่านอ้วนวัวกับอานหยินทะเลาะวิวาทกัน จนเรื่องไปถึงท่านตีหูแล้วต่างคนออกจากบ้านไปอานหยินออกไปก่อนท่านอ้วนวัวตามไปทีหลัง แต่จะไปแห่งใดนั้นพวกข้าพเจ้าหาทราบไม่ นางไซปอหยีได้ฟังก็ซักอีกว่า ท่านอ้วนวัวกับอานหยินทะเลาะวิวาทกันด้วยเรื่องอะไร คนเหล่านั้นต่างเล่าสาเหตุที่ได้รู้เห็นมา แต่นางไซปอหยีเห็นว่ายังไม่ได้ความถี่ถ้วน จึงถามว่าคนไหนชื่อนางอึ้งเนย นางอึ้งเนยได้ยินก็นิ่งอยู่ นางไซปอหยีเห็นเช่นนั้นจึงตวาดว่า ถ้าไม่บอกเราเราจับตัวได้จะลงโทษถึงตาย นางอึ้งเนยมีความกลัวก็รีบรับว่า ข้าพเจ้าเองชื่ออึ้งเนย นางไซปอหยีหัวเราะแล้วเรียกตัวนางอึ้งเนยเข้าไปในห้องอีกห้องหนึ่งแล้วกระซิบว่า เจ้ารู้เรื่องอึ้งอ้วนวัวคิดอ่านฆ่านางอึ้งเสี่ยวง้อบุตรสาวกับง่วนเซ้งคนใช้อย่างไรบ้าง จงเล่าให้เราฟังตามความจริงเถิด เสร็จธุระแล้วเราจะรางวัลเจ้าอย่างถึงขนาด ถ้าเจ้าเอาความเท็จมาหลอกลวงเราเราก็จะฆ่าเสีย นางอึ้งเนยอยากได้รางวัลและกลัวถูกฆ่าตาย จึงเล่าเรื่องที่ตนได้รู้จากอึ้งหกพี่ชายให้นางไซปอหยีฟังทุกประการ นางไซปอหยีได้ทราบเรื่องตลอดอีกครั้งหนึ่งก็มีความยินดีจึงเอาเงินรางวัลให้แก่นางอึ้งเนยสิบตำลึงและพูดแก่นางอึ้งเนยกับคนใช้ในบ้านทุกคนว่า พวกเจ้าจงอยู่กันเป็นปกติเถิด เรามีประสงค์จะทำให้เดือดร้อนมากมายนักดอก เพียงแต่ขออาศัยนอนสักคืนหนึ่งเท่านั้น พูดแล้วถามว่าห้องของนางอึ้งเสี่ยวง้ออยู่ที่ไหน พวกคนใช้ชี้ให้แล้วนางไซปอหยีก็เข้าไปนอนในห้องนั้นอย่างสุขสบายและคิดว่า วันพรุ่งนี้จะไปจัดการกับอึงตีหูอย่างที่ว่าการเมืองให้จงได้ ฝ่ายคนเฝ้าประตูบ้านอึงอ้วนวัว พอเห็นนางไซปอหยีเดินขึ้นไปบนตึก ก็รีบเล็ดลอดหนีออกจากบ้านตรงขึ้นไปบนที่ว่าการเมือง บอกแก่เจ้าพนักงานให้เข้าไปแจ้งแก่อึ้งตีหูว่า ท่านอ้วนวัวกับอานหยินไม่อยู่ บัดนี้มีปีศาจร้ายเข้าไปอาละวาดในบ้าน ผู้คนแตกตื่นตกใจตามๆกัน จึงขอให้ท่านตีหูรีบไปปราบปรามเสียโดยเร็วเถิด อึ้งตีหูได้ฟังดังนั้นก็เกรงว่าผู้คนในบ้านและทรัพย์สิ่งของของอึ้งอ้วนวัวจะเป็นอันตราย จึงสั่งให้จัดทหารกองหนึ่งมีจำนวนห้าร้อยคนยกมา ก็แบ่งกึ่งหนึ่งให้ล้อมบ้านอึ้งอ้วนวัวไว้โดยรอบ และอีกกึ่งหนึ่งอึ้งตีหูนำเข้าไปในบ้าน มองเห็นแต่พวกคนใช้กำลังเดินพลุกพล่านกันอยู่จึงถามว่า ปีศาจร้ายมันไปแล้วหรือ พวกคนใช้ตอบว่าหาใช่ปีศาจไม่ ที่แท้ก็เป็นคนต่างเมือง แต่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว มาเพื่อจะเยี่ยมเยือนไต่ถามถึงทุกสุขของท่านอ้วนวัวกับอานหยิน และเมื่อไม่พบแล้วก็เลยขออาศัยพักนอนสักคืนหนึ่ง เวลานี้กำลังนอนหลับอยู่ในห้องของนางอึ้งเสี่ยวง้อ อึ้งตีหูได้ฟังดังนั้นก็โกรธคนเฝ้าประตูหาว่าแกล้งเอาความเท็จไปหลอกลวงให้ยกกองทหารมาให้เสียเวลา จึงสั่งให้ทหารจับตัวคนเฝ้าประตูเฆี่ยนเสียสามสิบที พอลงมือเฆี่ยนได้สี่ห้าที คนเฝ้าประตูรู้สึกเจ็บก็ร้องครวญครางขึ้นด้วยเสียงอันดัง นางไซปอหยีนอนยังไม่หลับก็นึกสงสัยรีบลุกขึ้นเปิดประตูออกมาดู เห็นทหารกำลังเฆี่ยนคนเฝ้าประตูอยู่จึงเผ่นเข้าไปยืนขวางพลางร้องห้ามให้หยุดแล้วถามว่า นี่ลงโทษกันด้วยเรื่องอะไร อึงตีหูแลเห็นก็ตวาดว่า มึงเป็นคนป่ามาแต่ไหนอยู่ดีๆจึงบังอาจลุอำนาจของกูผู้เป็นเจ้าเมือง ถ้าไม่ลงโทษเสียบ้างก็จะเป็นเยี่ยงอย่างแก่คนอื่นสืบไป ตวาดแล้วร้องสั่งทหารให้จับตัวนางไซปอหยีคว่ำลงเฆี่ยนห้าสิบที นางไซปอหยีหัวเราะแล้วว่าท่านจะเฆี่ยนตีเราก็ไม่เป็นไรดอกขอแต่อย่าเฆี่ยนตีคนซึ่งไม่มีความผิดเลย อึงตีหูได้ฟังก็ยิ่งเพิ่มความโกรธ ยกมือขึ้นชี้หน้าพลางตวาดนางไซปอหยีอีกว่า มึงจะไม่ยอมรับโทษแทนกันนั้นไม่ได้ และเพราะมึงคนเดียวเป็นต้นเหตุ ซุ่มซ่ามเข้ามาในบ้านของเขาในเวลากลางคืน ทำให้คนอื่นแตกตื่นตกใจไปฟ้องร้องกู กูต้องเดือดร้อนยกกองทหารมาเป็นการเสียเวลายิ่งนัก ฉะนั้นจะต้องลงโทษมึงอีกคนหนึ่งเพื่อมิให้เป็นตัวอย่างเสียบ้าง นางไซปอหยีว่าท่านเป็นเจ้าเมืองโง่เง่ารู้เท่าไม่ถึงการ แล้วยังจะผ่านคนอื่นอีกนั้นมิเป็นการสมควรยิ่งนัก อึงตีหูถูกว่าย้อนเอาดังนั้นก็มีความโกรธแค้น จึงตวาดด้วยเสียงอันดังหนักขึ้นกว่าครั้งก่อนอีกว่า มึงมีความผิดหลายกระทงนัก คือรู้อำนาจแล้วยังพูดจาดูหมิ่นกูผู้เป็นเจ้าเมือง ทั้งเวลาพูดจากับกูก็ไม่คุกเข่าคำนับตามธรรมเนียมก่อน ฉะนั้นจักต้องเพิ่มโทษเคี่ยนมึงอีกห้าสิบที แล้วให้เอาตัวไปจำคุกไว้ นางไซปอหยีได้ฟังก็รู้สึกโกรธขึ้นมาบ้างจึงแค้นหัวเราะแล้วว่า กูเกิดมายังไม่เคยคำนับใครก่อน ซึ่งนอกจากพระเจ้าแผ่นดิน ส่วนคนทั้งปวงนั้นต้องคำนับกูก่อนทั้งสิ้น เมื่อมึงรู้อยู่ชะนี้แล้วก็จงเร่งคุกเข่าคำนับกูเสียเดี๋ยวนี้เถิด และโทษหนักของมึงซึ่งมีมากแล้วแต่ก่อนจะได้พลอยเป็นเบาลง ถ้ามึงไม่ยอมกระทำตามถ้อยคำของกู จะต้องรู้สึกเสียใจต่อภายหลัง อึงตีหูฟังแล้วตวาดว่าไอสัตว์ป่าหน้าปีศาจ มึงอย่ามาพูดจายกย่องตัวเองและดูหมิ่นกูให้เกินไปนัก แม้กูยิ่งพูดกับมึงยิ่งได้รับความขายหน้า ฉะนั้นให้ทหารของเราลงมือจับเคียนเสียเดี๋ยวนี้ร้อยห้าสิบที พอทหารกลุ่มรุมกันเข้าจะจับตัว นางไซปอหยีตรองเห็นว่าพวกทหารเหล่านั้นมิได้รู้เห็นสิ่งใดด้วย เมื่อนายสั่งอย่างไรก็ย่อมกระทำตาม ถ้าเราจะขัดขืนหรือต่อสู้พวกทหารก็จะได้รับความเจ็บปวดและถึงแก่ความตายเสียเปล่าๆ จะไม่สมชื่อว่าเราเป็นผู้ระงับทุกข์บำรุงสุขของคนทั่วทั้งแผ่นดิน นางไซปอหยีตรองเห็นแล้วดังนั้นจึงอ่านมนต์ให้ตัวแข็งประดุจเสาศิลาปักอยู่ ทหารหลายคนกลุ่มรุมกันฉุดสักเท่าไหร่ก็ไม่ขยื่นเคลื่อนที่ จึงต่างร้องขึ้นเอ็ดอึงว่า ชรอยชายคนนี้จะไม่ใช่คนเสียแล้วดอกกระมัง คงจะเป็นปีศาจที่ไหนแปลงตัวมาเป็นแน่ อึงตีหูได้ยินเช่นนั้นก็สงสัยตวาดพวกทหารว่า เห็นอยู่แก่ตาแท้ๆว่าเป็นคน เหตุไฉนจึงยังพากันร้องว่าเป็นปีศาจอยู่อีกเล่า พวกทหารจึงว่า ท่านตีหูไม่เชื่อจงเข้ามาจับตัวดูเองเถิด อึงตีหูจึงเดินปราดเข้าไปจับตัวนางไซปอหยีเขย่าเห็นไม่ขยื่นเคลื่อนที่ก็ตกใจ รีบถอยหลังออกมายืนจ้องมองดูหน้านางไซปอหยีก็คงเห็นเป็นปกติอยู่ ต่อสักครู่นางไซปอหยีจึงหัวเราะขึ้นด้วยเสียงอันดังพลางว่า มึงจะยอมคำนับกูก่อนหรือหาไม่เล่า อึงตีหูว่ากูเป็นเจ้าเมืองแท้ๆจะมาคำนับคนเช่นมึงกระไรได้ และถ้ามึงเป็นปีศาจจริงประสงค์จะแผลงฤทธิ์อย่างไรอีกก็จงเร่งทำให้กูดูต่อไปเถิด นางไซปอหยีว่า กูต้องการให้มึงคำนับกูก่อนแล้วมึงจงเร่งปล่อยตัวคนที่ไม่มีความผิดไปเสียแต่เดี๋ยวนี้เท่านั้น อึงตีหูก็คงยืนคำอยู่ว่ากูไม่คำนับมึงและจะไม่ยอมปล่อยตัวคนเฝ้าประตูไปเลยเป็นอันขาด นางไซปอหยีว่าถ้าเช่นนั้นมึงมาต่อสู้กับกูตัวต่อตัวดีกว่า อย่าให้ทหารทั้งปวงนั้นต้องเดือดร้อนด้วยเลย อึ้งตีหูอยากจะรู้แน่ว่านางไซปอหยีเป็นคนหรือปีศาจแน่ จึงพอได้ยินคำท้าทายก็เงื้อกระบี่เพ่นเข้าฟันทันที นางไซปอหยียกกระบี่เหล็กขึ้นรับ กระบี่นั้นทานกำลังไม่ได้ก็หักออกเป็นสองท่อน อึงตีหูตกใจและรู้สึกแขนสะเทือนชาไปหมด แต่แล้วก็นึกโกรธเคืองเป็นกำลัง จึงร้องสั่งให้พวกทหารเข้ากลุ่มรุมจะทำร้ายนางไซปอหยี พวกทหารกลัวนางไซปอหยีก็กลัวแต่กลัวอำนาจอึงตีหูมากกว่า จึงพากันแข็งใจเงื้ออาวุธเข้ากลุ่มรุมจะทำร้ายนางไซปอหยี นางไซปอหยีเห็นเช่นนั้นก็ตวาดดุจเสียงฝ่าลั่นว่า ไอ้พวกมดปลวกจะรนหาที่ตายกันละหรือ พวกทหารได้ยินเสียงตวาดก็สะดุ้งตกใจกลัว บางก็ผงะหงายล้มลงทั้งยืน บางก็ถอยหนีออกห่างมิอาจเข้าใกล้ นางไซปอหยีเห็นเช่นนั้นก็หัวเราะด้วยความชอบใจ แล้วแซงถามอึ้งตีหูไปว่า ในเมืองโลจิวล้วนแต่มีคนขี้ขลาดเช่นนี้ด้วยกันทั้งนั้นแหละหรือ อึ้งตีหูจึงว่า มึงถือดีว่ามีกำลังฝีมือก็อย่าพูดจาเยาะเย้ยกูให้มากนักเลย ถึงจะอย่างไรกูก็จะพยายามจับมึงไปลงโทษให้จงได้ ว่าแล้วร้องสั่งให้พวกทหารซึ่งล้อมบ้านอยู่ภายนอกนั้น ให้มาสมทบกันกับทหารข้างใน และให้ช่วยกันรุมจับตัวนางไซปอหยีให้จงได้ นางไซปอหยียังนึกสงสารอยู่ ว่าทหารเหล่านั้นจะพากันป่วยเจ็บล้มตายเสียเปล่าจึงแซงทำอิทธิฤทธิ์ยืนตัวแข็งอยู่ พวกทหารเข้ากลุ่มรุมฉุดกระชากลากตัวก็ไม่เคลื่อนที่แต่พอเงื้ออาวุธจะเข้าทำร้าย นางไซปอหยีก็ตวาดเอาเหมือนเช่นครั้งก่อน พวกทหารเหล่านั้นก็ตกใจและมีเหตุอันเป็นไปต่างๆเหมือนเมื่อแรกนั้นทุกคน นางไซปอหยีได้แต่ทำอยู่เช่นนี้จนถึงเวลารุ่งสว่าง เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วจึงร้องบอกแก่อึ้งตีหูว่า ถ้าเจ้ามีความประสงค์จะจับตัวเราจริงๆแล้วก็จะยอมให้จับโดยดี แต่เกรงว่าตัวเจ้าเองสิจะต้องรู้สึกเสียใจต่อภายหลัง อึงตีหูได้ฟังก็ยังไม่ไหวโกรธจึงตวาดว่า โทษของมึงหนักหนานักชรอยจะสิ้นคิดแล้วดอกกระมังจึงจะยอมให้จับแต่โดยดี นางไซปอหยีจึงว่ากูไม่สิ้นคิดอะไรดอก รออีกสักประเดี๋ยวเถิดคงจะได้รู้กันดอก ว่าแล้วก็ร้องบอกพวกทหารเข้าจับตัวของตัวเอง และกำชับว่าใครอย่าทำร้ายเราเป็นอันขาด พวกทหารได้ฟังก็กลุ่มรุมกันเข้าจับตัวนางไซปอหยีหมัดได้ อึงตีหูก็ให้คุมเอาตัวไปยังที่ว่าการเมือง พร้อมกับคนเฝ้าประตูด้วยอีกคนหนึ่ง ครั้นถึงที่ว่าการเมือง ก็ให้เอาตัวนางไซปอหยีกับคนเฝ้าประตูไปขังไว้ด้วยกัน และขณะนั้นอึงตีหูรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและอดนอนกลับมาจึงรีบเข้าห้องนอน หมายว่าจะนอนหลับสักตื่นหนึ่งจึงจะจัดการลงโทษนางไซปอหยีกับคนเฝ้าประตูเสียให้สมกับความแค้น